One two three go.
โด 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 เร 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 โด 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 เครื่องหมายหยุด เครื่องหมายหยุด
โอ้ว้าว good job very good อ่ะที่คุณครูสอนไปเห็นไหมโน้ตตัวดำเราเล่นมาเยอะแล้ว ต่อไปเนี่ยเป็นโน้ตตัวขาวนี่โน้ตตัวขาวเห็นไหม same same like this เห็นไหมโน้ตตัวขาวเห็นไหมโน้ตตัวขาวมีค่าเท่ากับสองจังหวะเราจะกดค้างไว้แล้วนับในใจหนึ่งสองนะเนี่ยเนี่ยตัวพอตัวตัวโดปุ๊บหนึ่งสองเลหนึ่งสองโดหนึ่งสองเรหนึ่งสองเอาเต็มตัววางเลยค่ะ middle C โดกันอ่าเก่งมากเอานั่งตรงหลังตรงนะนั่งตรงหลังตรงอ่ะตัวโดสองจังหวะ
หนึ่งสอง
ตัวเลสองจังหวะ
หนึ่งสอง
อ่ะตัวโดสองจังหวะ
หนึ่งสอง
อ่าตัวเลสองจังหวะ
หนึ่งสอง
อ่ะยังอยู่ที่ตัวโดสองจังหวะ
ตัวหนึ่งสอง
เลสองจังหวะ
หนึ่งสอง
อ่ะกลับมาตัวโดสองจังหวะ
หนึ่งสอง
เครื่องหมายอะไรคะ
เครื่องหมายหยุด เครื่องหมายหยุด
อ๋อเก่งจังเลย